Big Big Surprise ของใหม่มารัวๆจริงๆนะคะ มี iPhone 13 สีเขียวเหนียวซับ มี iPhone SE ราคาดีชิปเท่ากับ iPhone สิบสาม มี iPad Air ใหม่ สเปคน่าใช้สีสันสดใสราคามิตรภาพ และของใหม่ใหม่จริงๆ Mac Studio
March Event สองพันยี่สิบสอง นี้ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกของปีเช่นเคยตามวัฒนธรรมการเปิดตัวของ Apple ค่ะ รอบนี้เปิดหลายอย่างด้วยกันให้เราได้ว้าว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 ตาม ก็ว้าวตามไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ มา เดี๋ยวซีสรุปให้มาดูกันมีเรื่องอะไรบ้าง
ถึงจะไม่ใช่รอบการเปิดตัว iPhone 13 ใหม่นะ แต่ก็มีสีใหม่มายั่วๆ อย่างเขียวเหนียวซับนี้ ก็คืออยู่ในลูปของ iPhone สิบสาม Pro และ iPhone สิบสาม ซึ่งสีเขียวใหม่นี้ก็สเปคเหมือนกันเลยค่ะ ชิปก็เป็น เอ สิบห้า Bionic ใช้ ห้าจี ได้ ระยะเวลาแบตเตอรี่โอเค ซึ่งมาพร้อมกันนะคะ กับทุกขนาดความจุเลยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก ไปจนถึงหนึ่งเทราไบต์เลยค่ะ ราคาก็เริ่มต้น สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถึง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น สิบสาม และ สิบสาม มินิก็มีสีเขียวอัลไพน์นี้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็เปิดจองวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม ขายจริง ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ตัดภาพมาที่ iPhone SE สี่จุดเจ็ด นิ้วอ่าตัวเล็กสเปคลวกพี่ เพราะว่ามาพร้อมกับชิป เอ สิบห้า Bionic ห้าจี ใช้ได้ และเวลาแบตเตอรี่ดีขึ้นแต่ไม่บอกว่ายาวแค่ไหน ความทนทานที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ รวมไปถึงระบบกล้องที่มีคุณสมบัติล้ำๆอย่าง เอช ดี อาร์ อัจฉริยะค่ะ คุณสมบัติพวกแบบสไตล์การภาพถ่ายหรือว่า Deep Fusion ก็มาด้วยเช่นเดียวกัน รุ่นนี้ด้านหลังนะคะ วัสดุเดียวกันกับ iPhone สิบสาม Pro กันน้ำหกใส่ทนน้ำทนฝุ่นอยู่ ไอ พี หกสิบเจ็ด โดยใช้การสแกนนิ้วปุ่ม Home และก็ Touch ไอ ดี ซึ่งก็ดีนะเวลาสวมหน้ากากแบบสมัยนี้ ก็ขอขยายความตัวชิป เอ สิบห้า Bionic ใน iPhone สิบสาม นะที่วันนี้มาอยู่ใน iPhone SE จุดขายเขาก็แบบเดิมค่ะ คือ ซี พี ยู หก คอเร็วสุดในสมาร์ทโฟนทำให้ iPhone SE เร็วกว่า iPhone แปด นะ ถ้าเทียบกันนะ เร็วกว่าเกือบ สอง เท่าคือประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่า ส่วน Neural Engine สิบหก คอก็ประมวลผลได้ สิบห้าจุดแปด ล้านล้านรายการต่อวินาที ก็คาดหวังแหละค่ะ ว่าซื้อ SE แต่เล่นไวเท่า iPhone สิบสาม อ้าวยังไงคะพี่ ชิปนี้ที่จริงคือดีนะคะ ประหยัดพลังงานค่ะ แต่ก็ไม่ได้เคลมนะคะว่าอย่างที่ซีบอกแบตเตอรี่จะใช้ได้กี่ชั่วโมงกันแน่ เดี๋ยวซีจะลองทดสอบให้ดูตอนที่ได้รับเครื่องมารีวิวนะคะ iPhone SE ในรุ่นนี้จะรองรับมาตรฐานการชาร์จแบบ Qi Wireless Charging ไร้สายและก็ชาร์จเร็วด้วยค่ะ สอง กล้องนิดนึงก็คือกล้องวายความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งมีรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะคะ มีคุณสมบัติ Deep Fusion มีสไตล์ภาพถ่ายและโหมดการถ่ายภาพบุคคล คุณสมบัติ เอช ดี อาร์ อัจฉริยะเปิดตัวพร้อมกันกับ iPhone สิบสาม จำได้ไหมกับ iPhone สิบสาม Pro นะ จะฉลาดในการปรับภาพถ่ายหน้ามาหน้าก็จะมีความสว่างกำลังดีนะคะ สภาพแสงยากก็ค่อนข้างรอดค่ะ ส่วนกล้องหน้าก็เป็น FaceTime เอช ดี คุณสามารถดูหนังและดูทีวีแบบ เอช ดี อาร์ พร้อมกับโทร FaceTime หาเพื่อนได้ก็คือดูหนังแล้วก็เปิด FaceTime กับแฟนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่ในโหมดที่ประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้ แอล ที อี ไม่จำเป็นต้องใช้ ห้าจี ตลอดเวลานี่ก็จะเป็นโหมดการประหยัดแบตเตอรี่ของเขานะคะ ราคาการวางจำหน่ายนะคะใน สาม ความจุคือ หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปดกิกและ สองร้อยห้าสิบหกกิก พี่แกเอาแค่นี้พอ เพราะว่า เอส อี คือ iPhone ที่ถูกที่สุด ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อ่า มิตรภาพมาก สีก็จะมี Midnight Starlight และก็ Product Red นะคะ โอ้ยเชียร์ Product Red อะได้ทำบุญ คนที่สนใจค่ะจะสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ แล้วก็เริ่มวางขายจริง ยี่สิบห้า มีนาคม คือ สิบแปด ไปจองก่อนไง มาดู iPad Air Chip M วัน ตัวนี้เปิดมาซีก็อยากจะบอกว่าสเปคแบบนี้ขายค่ากันเองชัดๆ ก็มาสู่รุ่นที่ ห้า แล้วนะคะสำหรับ iPad Air ห้า แล้วเหรอนี่ ตอนนี้ iPad ก็มีลายสินค้าหลายตัวหลายรุ่นจนตามแทบไม่ทันเหมือนกันนะคะเนี่ย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตของขาดตลาดบ่อย แต่ว่ามันสามารถใช้อุปกรณ์เสริมได้ครบถ้วนกระบวนความตั้งแต่ Magic Keyboard ที่มันเป็นคีย์บอร์ดพิมพ์แบบยกลอยนะ ที่มี trackpad ในตัวนะ กับ Smart Keyboard Folio อันนี้ก็พิมพ์ง่ายพิมพ์สบาย ใครไม่เน้นพิมพ์จะไปแนว Smart Folio ทั่วๆไป สีดำสีขาวสีส้ม สีเชอร์รี่ สีเข้มๆหน่อยนะ หรือว่าสี English Lavender สี Marine Blue ก็ย่อมได้ค่ะ เอาเป็นว่าตัวนี้ซีบอกได้เลยว่าเป็น iPad Gen ห้า ที่เริ่มท้าชนลูกพี่อย่าง iPad Pro กันอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียว รอบนี้ดูดีไซน์เดิมเน้นบางเบาทำงานได้ดี แต่ชิปเป็น M วัน ตัวเดียวกับ iPad Pro ค่ะ รองรับ ห้าจี เข้าไปอีก แล้วก็อัปเดตกล้องหน้าเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide ที่ใช้งาน Center Stage ได้ก็ไม่ค่อยต่างจาก iPad Pro เลยนะ ทำงานก็เร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบชั้นกับคอม Windows ในตลาดในราคาเลนนี้แน่ เร็วกว่านะคะ เขาบอกแบบนั้น หน้าจอ สิบจุดเก้า นิ้วตัวนี้ซีว่ากำลังพอดีค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ใช้ร่วมกับ Apple Pencil รุ่นที่ สอง เข้าไป X ส่วนกล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งพอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี ถ่ายโอนข้อมูลแบบไวเลยค่ะ iPad Air รุ่น ห้า นี้จะมี ห้า สีด้วยกันนะคะ ก็จะเรียกว่า iPad Air ห้า สีก็ว่าได้ Starlight Tau Space Gray Pink ชมพู ม่วง และ Blue ตัวไหนสวยสุดคะ คอมเมนต์ได้นะ iPad Air รุ่น Wi-Fi นะคะ จะสั่งซื้อในราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าร้อย บาท ตัวนี้ก็น่าจะเข้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่ารุ่น cellular ก็จะมีผ่านกสทช.อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอาเป็นว่าส่วนตัวซีนะ iPad Air Gen ห้า เนี่ยเป็น iPad ที่คุ้มราคามากณจุดนี้ไม่ต้องไปถึงรุ่น Pro ก็ทำงานครอบคลุมได้เหมือนกัน และยังมีเหตุผลที่ซีจะยังคงใช้ iPad Pro เหลืออยู่บ้างเล็กน้อย ก็คือซื้อมาแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยชิปตัวใหม่ชิปที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าหลายทีแล้วเราจะเห็นว่าในตลาดนี้ชิปไม่ค่อยมีขายชิปมันหายไปไหนนะคะ นั่นก็คือชิป M วัน Ultra อ่าชิปตัวนี้นะคะ เป็นการนำชิป M วัน Max สองตัวมาต่อด้วยกันด้วยเทคโนโลยี Ultra Fusion สำหรับมือโปรโดยเฉพาะเลย ประมวลผลไวความหน่วงต่ำตอบสนองเร็วนะจ๊ะ M วัน Ultra นี้จัดว่าเป็นชิปสุดแจ๋วยืนหนึ่งตอนนี้ของ Apple แล้วล่ะค่ะ รองรับแรมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มี ซี พี ยู ยี่สิบ คอ และ จี พี ยู หกสิบสี่ คอ <laughs> พร้อมกับ Neural Engine สามสิบสอง คอ เอางี้ แรงกว่า M วัน แปด เท่า ประสิทธิภาพสูง ประหยัดพลังงานกว่าชิปที่เดสก์ท็อปทั่วไปใช้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ Render ทรี ดี อลังการไหว การเล่นวิดีโอ ProRes ไปถึง สิบแปด สตรีมเลยทีเดียวค่ะ เปิดตัวชิปเราคงงงๆนะ เฮ้ยฟังขนาดเนี้ยซื้อมาใส่เครื่องเก่าก็คงไม่มี เขาก็เปิดตัวสินค้าใหม่สิคะมาขายเรานะคะ นั่นก็คือ Mac Studio แล้วก็จอ Studio Display ซึ่งเป็นเดสก์ท็อปที่ยั่วน้ำลายสายโปรดักชันมากบอกเลย Mac Studio คือแบบน่าใช้นะคะ รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สิบเก้าจุดเจ็ด เซนจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> เอาสายวัดมาวัดเร็ว สูงเพียง เก้าจุดห้า เซน ดีไซน์สวยกระทัดรัดเลยค่ะ เห็นแล้วแบบแจ่มมาตัวนี้ ออกแบบการระบายความร้อนได้ดีนะคะ อะแดปเตอร์ตัวยึดรองรับการใช้งานทั้งแนวนอนแนวตั้ง ซึ่งมีตัวเป่าลมจาก สอง ด้าน ช่องอากาศไหลเวียนดูดีนะคะ แถมเจาะรูไว้ที่ด้านหลังด้านล่างตัวเครื่องกว่า สี่พัน รูนี้ ขายงานรูอีกแล้ว ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี ความสามารถเขา beyond มาก คือเหมาะกับมือโปรแล้วจริงๆอะค่ะ เล่นวิดีโอ ProRes สี่สองสอง ระดับ แปด เค สิบแปด stream นี่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องไหนในโลกทำได้นะ อ๋อกระแทกสายตามากอะค่ะ ส่วน Studio Display คือจอ Retina ห้า เค นี่ สวยสดงดงาม มีกล้องและระบบเสียงที่ดีที่สุดที่เคยมีมาในจอภาพเดสก์ท็อปและดีไซน์อลูมิเนียมบางเฉียบตัวเครื่องเรียบหรูดูดีเลยนะคะ รับความเอียงจอภาพได้สูงสุด สามสิบ องศานะเจ้านอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับชิป เอ สิบสาม Bionic ที่ไม่รู้ว่าจะพอไหม กล้องเสียงดีค่ะ เป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ มี Center Stage ที่ว่าเสียงดีก็คือไมโครโฟน สาม ตัว ลำโพง หก ตัว คมชัด วูฟเฟอร์ตัดแรงสั่น สี่ ตัว ลดความเพี้ยนเสียงได้ด้วย เออ ก็จะต้องบอกว่า Studio Display เนี้ยจะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี จำนวน สาม พอร์ตที่มีความเร็วสูงสุด สิบ Gigabit per second สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่อพ่วง ตัวจัดเก็บข้อมูลและอุปกรณ์เครือข่ายความเร็วสูงเข้ากับจอภาพ มี Thunderbolt ค่ะให้เชื่อมต่อ Studio Display และอุปกรณ์ทั้งหมดที่ต่อพ่วงอยู่กับ Mac ด้วยสายเส้นเดียวเปรี้ยวๆได้ และสายเส้นเดียวกันนี้ก็ยังจ่ายไฟ เก้าสิบหก วัตต์ให้กับโน้ตบุ๊ก Mac ทำให้ Studio Display สามารถชาร์จเร็วกับ MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้วได้ด้วยจ้า ขึ้นชื่อว่า Studio มันก็จะเชื่อมต่อ Studio Display กับ MacBook Pro ได้สูงสุด สาม จอไปเต็มๆค่ะ
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me.
เรียกว่าประสิทธิภาพของ Mac Studio ตัวนี้พร้อมชิป เอ็ม วัน Max หมัดต่อหมัดกับ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วหรือ Mac Pro ก็คือ ซี พี ยู อะเร็วกว่า กราฟิกเร็วกว่า แปลงวิดีโอได้ไวกว่า ขั้นกว่าของทุกสิ่งในชีวิต
เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างกับการเปิดตัว Apple March Event รอบนี้คะ รู้สึกยังไงอย่าลืมอัปเดตขึ้นมานะ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่ Apple เขายังคงยืนหยัดอยู่ในปีนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของอุปกรณ์แน่นอน แต่เป็นเรื่องของระบบซอฟต์แวร์และคอนเทนต์ ถ้ามีอะไรนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวซีจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ และอย่าลืมไปกดติดตามมันทุกช่องทาง อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วมาคอมเมนต์กันนะ เดี๋ยวซีรออ่าน